เมื่อพูดถึงความผิดหวัง ผู้คนมากมายก็เคยเจอเจอกับมัน ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีความผิดหวังเข้ามารอคอย เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมดูผลคะแนนวิชา ฟิสิกส์
รายชื่อคนสอบตก
เสร็จแล้วแหละไงก็เพราะไอ้เหล็กๆนี่มันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะมีกาว
เฮ้อ ขนาดท้องฟ้ามันยังมืดมนเหมือนจิตใจเรายิ่งนัก ให้ตายสิ โอ้
พวกนี้ลักษณะเด่นของมันส่วนใหญ่จะขึ้นบริเวณที่สูงนะเช่นพวกบนยอดเขาพวกนี้นะบนภูเขาสูงๆความชื้นสูงๆจะเจอพวกสเฟกนัมมอสพวกนี้ลักษณะเด่นของมันคือขึ้นบริเวณไหนจะทำให้บริเวณนั้นมีสภาพเป็นกรดสูง
<laughs> คุณครูเรียกผมเหรอครับ
อ่าณภัทรมานั่งคุยกับครูก่อน
ครับ
อ่าครูรู้สึกว่าหมู่นี้เธอมีปัญหาอะไรในใจหรือเปล่าฮะรู้สึกว่าเรียนก็ไม่ตั้งใจหน้าตาก็ซึมเศร้ามีอะไรเล่าให้ครูฟังได้นะ
คือช่วงนี้นะครับผมก็เครียดมากเลยครับ เจอข้อสอบฟิสิกส์แล้วผมก็ทำไม่ได้ เสร็จแล้วก็ตกอีก มันแล้วมันก็เจอปัญหาชีวิตหลายอย่างเข้ามาหาผม
อืม
ทำให้ผมยิ่งกว่าเครียดอีก รู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ในกรงแห่งความเครียด และอิสระมีแต่ความทุกข์ ไม่มีความสุขเลย
พี่ว่าเธอทำตัวเองหรือเปล่านะค่อยๆคิดบางครั้งไอ้ที่เธอคิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเสมอไปนะอ่าเธอน่าจะอยู่กับเพื่อนมากกว่านี้นะอย่าอย่าอย่าทำตัวโดดเดี่ยวนะเพราะว่าความโดดเดี่ยวของเธอมันไม่ใช่อิสระแต่มันเป็นความความกดดันนะครับเป็นความเครียด
ครับ
อ่าแล้วเท่าที่ครูพูดมาเนี่ยเธอพอจะเข้าใจอะไรไหมว่าทำไมอะไรอย่างไรถึงควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้
ผมคิดว่าผมเริ่มเข้าใจบ้างมากขึ้นแล้วครับ เพราะว่าการมีอิสระเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่แต่แต่ในกรงแห่งความเครียดเสมอไป แต่เราแค่เปิดใจให้กว้าง ลองออกลองมองไปข้างนอกบ้าง ไม่ใช่อยู่แต่ข้างในอย่างเดียว ผมคงต้องลดความเครียดลง คงต้องเปิดใจเข้าหาเพื่อน เปิดใจเข้าหาสิ่งต่างๆมากมาย และเลิกคิดสำหรับเรื่องเก่าๆ แต่ว่าจะต้องทำเรื่องใหม่ๆให้ดีกว่าเดิม และนั่นคืออิสระ สุดท้ายมันก็จะมาหาเราเอง
ใช่เพราะทุกคนมีความคิดที่เป็นอิสระนะคะ
ครับ งั้นขอขอบคุณมากครับที่ให้ความคิดดีๆ ผมก็จะลองปรับนำไปใช้ดู ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองและทำทุกวันให้มีความหมาย ด้วยการสนุกกับชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอมีเคนิดหน่อย ก็ สำหรับเทอมสองเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอย่างนี้อีกหรือเปล่าแต่ว่า เราก็จะมีกิจกรรมอื่นมาด้วย เรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ยังไม่บอกแต่ตอนนี้กำลังคิดไว้อยู่
อันที่จริงแล้วนั้น ความผิดหวังนี่แหละ คือกรงที่คอยกักขังความเป็นอิสระในตัวเราอยู่ ดังนั้นอย่าไปคิดถึงมัน เราหันมาสนุกกับชีวิตเสียบ้าง แล้วอิสระจะมาหาเราเอง หากเราล้ม เราก็แค่ลุก แม้ชีวิตของเราจะมืดมัวราวกับพายุฝน แต่สุดท้ายพายุก็จะพัดผ่านไป และเราก็จะพบทางสว่าง ที่จะกลายเป็นหนทางของเรานั่นเอง มาสนุกกับชีวิตกันเถอะ Enjoy your life.
Is meaning of life.
หนังสั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของเด็กนักเรียนม.ปลายคนหนึ่ง